ก็มาพบกับช่างสุภณอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่างสุภณจะ ไม่ได้มาในรูปแบบของช่างแอร์นะครับ ไม่ได้มาล้างแอร์ให้ดู วันนี้จะมาออกกำลังกายให้ดูนะครับ เพื่อ ลดพุง นะครับ เรา กินข้าวดึกเกินไป ช่างสุภณเลิกงานมาก็ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มมาก็ ทำกับข้าวกินข้าวอาบน้ำนั่งเล่นนิดหน่อยก็นอนก็ผลสุดท้ายก็ จะได้พุงก้อนโตมานะครับ ก็เลย อยากจะออกกำลังกายนะครับ เพื่อลดพุงนะครับทำให้ร่างกาย ของเราเนี่ย fit firm นะครับ จะได้มีแรงไป ให้บริการล้างแอร์ซ่อมแอร์ติดตั้งแอร์ให้กับลูกค้านะครับ จะได้กระปรี้กระเปร่า ก็จะมา <coughs> ลดพุงกันนะครับ มาออกกำลังกายกัน เริ่มต้นด้วยการงอสปริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าช่างสุภณจะงอได้กี่ที
ตัวเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวไอ้ก็เป็นเจ้าชายตัวไอ้คนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วไม่จะบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้บ่อันตรายบ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
เอา100เดียวพอนะครับรอบนี้
ตอนนี้ฉันได้เข้าใจกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจได้โปรดให้ฉันจะได้ไหมโอกาสให้เธอได้กลับมา หัวใจของฉันมันโคตรจะคิดถึงเธอ ทุกคืนที่หลับตาฉันยังคงฝันละเมอเธอไปอยู่
ตีสลายไขมันนะครับ
ไปอยู่กับใคร เธอสบายดีไหมฉันไม่ได้พบเลย ถ้าย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอให้เหงาและร้องไห้ฉัน
เริ่มกล้ามเริ่มมาแล้วครับนิดหน่อย
ให้เธอจากไปไหน จะอยู่กับเธอตรงนี้สัญญาจากนี้จะขอโทษทีฉันไม่เคยจะสนใจตอนที่เธอยังรัก
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ อ่ะพอแล้วช่างเวีย พอแล้ว